สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศต้องบอกว่าร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ มาจริงจ่ายจริงโอนจริงตามนัดจากทางธนาคารธกสโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรแบบอัตโนมัติ ใครที่ได้รับการโอนเงินสองเด้งไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ งวดที่หนึ่งถึงงวดที่หกร่วมแสดงความยินดีด้วย และเด้งที่สองก็คือการจ่ายเงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ส่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาท่านไหนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินรอก่อนนะคะ เพราะว่าทางธนาคารธกสเขาจะมีการประกาศแจ้งรายชื่อตามทะเบียนเกษตรกรแล้วก็ตารางการจ่ายเงินอีกครั้งหนึ่งแต่แน่นอนค่ะ ในส่วนของทะเบียนเกษตรกรจ่ายจริงโอนจริงแน่นอนนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่ลงทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร ยืนยันจ่ายจริงจากทางธนาคารธกสซึ่งวันนี้นะคะ มีการโอนเงินไปแล้วพี่น้องเกษตรกรทางภาคเหนือร่วมแสดงความยินดีด้วยแต่ในส่วนของการจ่ายเงินค่ะ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะ พี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่ยังไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองจะได้รับเงินเมื่อไหร่ แล้วก็อยู่จังหวัดอะไรได้รับวันไหน ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้มีการจ่ายเงินอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชม ในส่วนของการจ่ายเงินในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้จะมีทั้งหมด หก จังหวัด และเป็นจังหวัดใหญ่ๆทั้งนั้นนะคะ ที่จะมีการจ่ายเงินเลย ประกอบไปด้วยพี่น้องเกษตรกรที่จะได้รับการโอนเงินกว่า เก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือนค่ะ ประกอบไปด้วยพี่น้องเกษตรกรที่จะได้รับการโอนเงินนะคะ ในส่วนของวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หก จังหวัดนี้ เก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ครัวเรือน แล้วก็จำนวนวงเงินกว่า สิบเอ็ดจุดสาม ล้านบาทนะคะ ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ นครราชสีมา แล้วก็จังหวัดยโสธรค่ะ ส่วนแผนการจ่ายตารางการจ่ายเงินธกสก็จะทำออกมาสองแผนนะคะ แผนแรกก็คือการจ่ายเงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท แผนที่สองก็คือการจ่ายเงินในส่วนของโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวงวดที่หนึ่งถึงงวดที่หก และจะมีการทยอยจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรเข้าบัญชีโดยตรงนะคะ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรสามารถเช็คสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ของทางธนาคารธกส เอช ที ที พี สแลช สแลช ชงโค ดอท อิน บี เอ ซี ดอท คอม ได้ค่ะ ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้จ่ายเงินอย่างต่อเนื่องสำหรับพี่น้องเกษตรกรจังหวัดขอนแก่นค่ะ จังหวัดสกลนคร และก็จังหวัดนครพนม จังหวัดกาฬสินธุ์ รวมไปถึงนครราชสีมา แล้วก็จังหวัดยโสธร หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ